กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่สำคัญใน Raw ก็จะมีการที่เอจเนี่ยออกมาท้าทายฟินบาเลอร์เพื่อที่จะเจอกันใน WrestleMania นะครับโดมินิกเองครับออกมาลำควานพ่อของเขาอีกครั้งและการปล้ำแบบ Street Fight เควินโอเว่นจะเจอกับโซโลซิโคอาวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยเอจเอจบอกว่าพวกนายทุกคนรู้ดีว่าฉันมาที่นี่ทำไมเพราะฉะนั้นฟินบาเลอร์ออกมาจบเรื่องราวของพวกเรา Judgment Day เปิดตัวออกมานะครับฟินบาเลอร์บอกว่าฉันอยู่นี่แล้วเอจฉันก็อยากได้ยินสิ่งที่นายจะพูดเหมือนกัน เอจบอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดฉันมาที่นี่เพื่อจบทุกอย่างสัปดาห์ที่แล้วนายท้าเจอฉันใน WrestleMania ใช่ไหมได้เลยนายจะได้เจอกับฉันใน WrestleMania แต่ฟังให้ดีนายเอา Judgment Day ไปเป็นของนายและโอเคนายทำได้ดีกว่านายทำให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาดูเป็นพวกเด็ก emo แต่งตัวเท่ๆเท่านั้นแต่ยังไงก็เถอะมันได้ผลนายทำให้ฉันพูดว่า I quit เมื่อปีที่แล้ว นายทำให้ชีวิตของฉันเนี่ยตกอยู่ในนรกเพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะจบเรื่องนี้ใน WrestleMania Edge จะเจอกับฟินบาเลอร์แบบ Hell in a Cell ฟินบาเลอร์บอกว่าฉันก็เคยอยู่ในนรกมาก่อนแต่ฉันออกมาได้เพราะว่านรกเนี่ยไม่สามารถรับมือกับ demon ได้เจอกันใน WrestleMania Judgment Day ขึ้นไปกระทืบเอจนะครับก่อนที่ The Way เนี่ยจะออกมาช่วย คู่แรกนะครับจอห์นนี่กากาโนเด็กสเตอร์ลูมิสเจอกับ Judgment Day ตัวแมตช์ค่อนข้างช้ามากๆทุกคนคือช่วงกลางแมตช์เนี่ยมันเฉื่อยมากๆมันเป็นการยำไปเรื่อยๆแบบไร้แก่นสารครับไม่ได้มี spot อะไรเดินเตะต่อยไปเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรนะครับถึงแม้ช่วงท้ายเนี่ยตัวแมตช์มันจะเริ่มมี spot ที่ค่อนข้างเยอะและการต่อสู้มันจริงจังมากขึ้นแต่ด้วยความที่เวลามันค่อนข้างนานมากๆอะทุกคนมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ได้สนุกสักเท่าไหร่นะครับตอนจบเดเมียนพีซใส่ South of Heaven กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่ Damage Control นะครับลุมกระทืบทริสตาตัสจนลงไปกอง ตัดภาพมาที่ Omos นะครับ เอ็ม วี พี เนี่ยบอกว่าบล็อกเลสเนอร์นายเป็นคนที่มีทักษะมากมายแต่ไร้มารยาทนายลงมือกับฉันเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนและสิ่งที่นายทำผิดพลาดที่สุดในชีวิตนั่นก็คือการรับคำท้าของยักษ์ตนนี้บล็อกเลสเนอร์เปิดตัวออกมานะครับจะอัดโอมอสแต่ว่าไม่สำเร็จ คู่สองนะครับโคดี้โรสเจอกับ แอล เอ Knight ตัวแมตช์โอเคนะครับอาจจะไม่ได้มีความหวือหวาหรือ spot มากมายนักแต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยมีความหลากหลายทุกคนทั้งการใส่ท่าแบบปกตินะครับการลงมาเล่นกันข้างล่างเวทีการขึ้นไปโยนลงมาจากเชือกถึงแม้มันจะเป็นการปล้ำง่ายๆแต่ว่ามันเป็นการโชว์สิ่งที่ต่างออกไประหว่างแมตช์นะครับมันก็เลยทำให้มีความหลากหลายดีกว่าเดินเตะเดินต่อยกันไปนิ่งๆบนเวทีตอนจบโคดี้โรสใส่ Cross Rhodes กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับโคดี้โรดบอกว่าฉันยังได้ยินคำเตือนจากคุณเฮแมนอยู่ว่าให้อยู่ห่างจากเรื่องของบัตรไลน์แต่ฉันไม่ได้ทำงานให้บัตรไลน์นี่หว่าฉันเลยอยากจะออกมาที่นี่เพื่อบอกว่าฉันจะยืนอยู่เคียงข้างเซมิเซนและจะต่อสู้เคียงข้างเควินโอเว่นนอกจากนี้คุณเฮแมนยังบอกว่าอย่าทำให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวตั้งแต่ฉันเข้ามาที่นี่ตอนฉันอายุ ยี่สิบเอ็ด ฉันอยากจะเป็นใครสักคนเว้ย คุณเฮแมนคุณบอกว่าผมจะต้องยอมรับในตัวของโรมันเรนส์ฉันยอมรับพวกนายตั้งนานแล้วแต่พวกนายต่างหากที่จะต้องยอมรับฉันฉันไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าตั้งแต่ฉันกลับมาเนี่ยฉันยังไม่แพ้ใครเลย แต่ฉันก็ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกัน ดังนั้นในเมษายนเมื่อพระอาทิตย์ตกลงจากฮอลลีวูดแสงสว่างเนี่ยมันจะหายไปโรมันเรนฉันจะกดนายและจะกลายเป็น Undisputed ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Universal Champion คนใหม่ แต่ภาพมาที่เซธโรลินนะครับถูกถามเรื่องที่เขาเนี่ยถูกน็อกโดยโลแกนพอล เซธโรลินบอกว่าโลแกนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหมอนั่นโชคดีมันก็เหมือนกับถูกหวยนั่นแหละเขาน็อกฉันได้จริงๆแหละ แต่อย่างหนึ่งที่พวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับเซธโรลินมาตลอดสองปีนั่นก็คือเซธโรลินไม่ยอมแพ้ทุกครั้งที่ฉันล้มลงไปฉันจะลุกขึ้นมาใหม่เสมอ เดอะมิซเข้ามาในฉากนะครับเดอะมิซบอกว่าเซธนายมันก็แค่อิจฉาโลแกนพอลเท่านั้นแหละเพราะว่านายไม่ได้มีช่วงเวลาของตัวนายเองใช่ไหม ฉันเนี่ยเป็นพิธีกรใน WrestleMania นะเว้ยและฉันจะทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่แน่นอนยกตัวอย่างเช่นสัปดาห์หน้าฉันจะเชิญโลแกนพอลมาจัดรายการใน Raw และฉันกำลังมองหาแขกรับเชิญสักคน บารอนคอร์บินเดินเข้ามาในฉากนะครับแล้วก็บอกว่าแขกใช่ไหมฉันว่าพอดีเลยพวกนายเนี่ยอยากให้ฉันเข้าร่วมรายการของโลแกนพอลในสัปดาห์หน้าไหมและเซธฉันเห็นนายโดนน็อกโดยโลแกนพอลอ่ะฉันเนี่ยเป็นแชมป์ชกมวยสามสมัยนะเว้ยเพราะงั้นให้ฉันสอนนายเกี่ยวกับการต่อยไหมหรือถ้านายไม่มั่นใจเนี่ยไปเจอกับฉันบนเวทีก็ได้ถ้าฉันน็อกนายได้ให้ฉันขึ้นปล้ำใน WrestleMania แทนนายเถอะ เซธโรลินบอกว่าอย่างแรกเลยนะฉันมีคู่ซ้อมชกมวยแล้วเป็นลูกสาวตัวน้อยของฉันเอง อย่างที่สองสิ่งที่นายพูดเนี่ยเหมือนจะเป็นคำท้านะและนายโชคดีมากฉันอยู่ในอารมณ์ที่กำลังอยากจะสู้พอดีเลยเพราะฉะนั้นเจอกันบนเวที ฮ่าฮ่าฮ่า คู่สามนะครับอาไลอัสเจอกับบอนสันรีดตัวแมตช์ไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับบอนสันรีดเข้ามายำยาวๆแล้วก็เอาชนะไป ตัดภาพมาที่เควินโอเว่นนะครับถูกถามเรื่องที่เขาเนี่ยไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากเซมิเซนหรือว่าโคดี้โรด เควินโอเว่นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันต้องการความช่วยเหลือนะฉันเคยขอร้องเซมิเซนมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเขาไม่เอาด้วยแล้วตอนนี้เซมิเซนมาขอให้ฉันช่วยเนี่ยนะ ถึงแม้พวกเราจะเคยสู้ด้วยกันมาก่อนแต่ครั้งนี้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นฉันสู้ด้วยตัวเองมาตลอด โคดี้ฉันเข้าใจว่านายเองก็เป็นอีกคนที่อยากจะช่วยแต่ไม่ต้อง นายเก็บตัวไว้เจอกับโรมันเรนใน WrestleMania เถอะนั่นอาจจะเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของนายฉันไม่อยากเป็นเหตุผลที่นายเข้าร่วมไม่ได้ วันนี้ฉันจะออกไปสู้กับโซโลและฉันจะสู้ด้วยตัวของฉันเองอย่างที่ฉันทำมาตลอดและฉันจะทำมันต่อไป ตัดภาพมาที่ Street Profit กับ Austin Theory นะครับ Street Profit บอกว่า ดูสินี่ใคร Baby John Cena นี่วะ เหมือนจะเจ๋งนะ แต่ไม่กล้าเจอใครจริงๆสักคน Austin Theory บอกว่า พวกนายเนี่ยกวนโอยดีจัง แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นอย่างเดียวที่พวกนายทำได้ดี สัปดาห์ที่แล้วฉันได้ในสิ่งที่ฉันอยากได้ ฉันจะได้เจอกับจอห์นซีนาใน WrestleMania อย่างว่าแหละ ฉันคือทรัพย์สินที่มีค่าของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แต่พวกนายไม่ใช่แบบนั้น เอาเถอะมาพูดถึงพวกนายกันบ้าง ฉันกำลังคิดอยู่ว่าใครมันดีกว่ากันระหว่างพวกนายสองคน คนที่มีความเร่าร้อนและฝีมือที่ยอดเยี่ยม ฉันคิดว่านายเจ๋งกว่านะแองเจโล แต่ไม่ใช่กับนายเทส สิ่งเดียวที่นายทำได้ก็คือล้มเหลว จริงๆแล้วฉันอยากจะเป็นเหมือนนายเหมือนกันนะ แต่ว่าฉันทำไม่ได้ว่ะ เพราะถึงฉันจะล้มเหลวเนี่ยฉันก็ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่ดี พวกนายอยากโชว์ให้คนดูเห็นว่าพวกนายมีฝีมือแค่ไหน แต่สิ่งเดียวที่พวกนายทำได้ก็คือการเล่นเป็นตัวตลก Street Profit บอกว่า ฉันรู้ว่านายมีแมตช์ใน WrestleMania แต่ฉันว่าเราไม่ต้องรอให้ถึงตอนนั้นหรอก เพราะคืนนี้ฉันจะกระทืบนายเอง ออสตินเทอรี่บอกว่า ได้สิ โอเค เจอกันบนเวที เออ แล้วอีกอย่าง พวกนายทำอะไรใน WrestleMania นะ อ๋อ เออว่ะ พวกนายไม่มีอะไรเลยนี่ว่ะ คู่สี่นะครับ แองเจโล ดอว์กินเจอกับออสตินเทอรี่ ตัวแมตช์โอเคนะครับ มันมีการสวนกันไปสวนกันมาพอสมควร มีการพยายามชิงจังหวะที่ดี ความเร็วความรุนแรงก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้มีช่วงลุ้นที่ดีสักเท่าไหร่ทุกคน เหมือนกับว่าไม่ว่าจะอัดกันขนาดไหนเนี่ย แต่ว่าทั้งสองคนมันไม่ได้มีท่านำร่องที่แรงพอที่จะให้เราลุ้นได้ถึงชัยชนะนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยไม่ได้มีความตื่นเต้นในช่วงท้ายสักเท่าไหร่ แล้วพอถึงช่วงจบเนี่ยมันก็ดูจบซะดื้อๆแบบนั้น ตอนจบออสตินเทอรี่ใส่ A-Town Down กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่พอลเฮแมนนะครับ พอลเฮแมนบอกว่า เรามีปัญหาอยู่ Bloodline มีปัญหาที่จะต้องจัดการ คืนนี้พวกเราจะจัดการปัญหาที่เรียกว่าเควินโอเว่น และอีกปัญหาหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น โคดี้โรด ชายผู้ที่มีความเชื่อมั่นในเรื่องที่โง่เขลาอย่างโคดี้โรด ที่มาท้าทายกับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรน เขาพยายามที่จะทำให้การต่อสู้นี้เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเขากับโรมันเรน เขาอยากให้โรมันเรนยอมรับในตัวเขางั้นเหรอ มันไร้สาระสิ้นดี โคดี้ ฉันจะให้โอกาสนายอีกครั้ง ให้นายได้บูชาท่านหัวหน้าเผ่า ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนายจะได้รู้ตัวว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของนาย และนายจะได้รู้ว่านายเป็นเพียงผู้ท้าชิง หรือเป็นปัญหาเล็กๆของโรมันเรนเท่านั้น โดยโรมันเรนจะมาที่ Raw เพื่อให้นายบูชาในสัปดาห์หน้า ตัดภาพมาที่เรมิสริโอเปิดตัวออกมานะครับ เรมิสริโอบอกว่าพูดตามตรงเลยนะ มันรู้สึกดีมากๆที่ได้กลับมาใน Raw อีกครั้ง ปีที่แล้วเนี่ยพวกเราฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยกัน และปีนี้พวกเรามาฉลองเกียรติยศที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตฉันอย่าง Hall of Fame รางวัลนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สำหรับฉันคนเดียว แต่มันเป็นของทุกๆคนที่ช่วยกันสนับสนุนฉันมาตลอดสายอาชีพ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้มันเป็นของพวกเราทุกคน โดมินิกเปิดตัวออกมานะครับ โดมินิกบอกว่า ยินดีด้วยนะเร ในที่สุดนายก็ได้พูดถึง Hall of Fame สักที นายสมควรได้มันแหละ เพราะนายใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อมัน ทั้งชีวิตที่นายทอดทิ้งลูกอย่างฉัน นายเลือกคนแปลกหน้าพวกนี้มากกว่าลูกของนายเอง มันรู้สึกดีไหม ที่ได้รับเสียงเชียร์แบบนั้น แต่ฉันกลับถูกถามว่านายมีพ่อจริง ๆ หรือเปล่า เร นายเคยสัญญากับฉันว่าถ้าฉันเรียนได้ดีเนี่ย นายจะพาฉันไปเที่ยว แต่พอถึงเวลาจริงๆ นายทอดทิ้งฉันเพื่อมาปล้ำใน WrestleMania ฉันรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนายเป็นคนแบบไหนเร นายเป็นคนขี้ขลาด เป็นคนน่าเกลียด เป็นผู้ที่หาข้อแก้ตัวในการเป็นลูกผู้ชาย ฉันจะปล่อยให้นายฉลองเรื่องของนายไปในสัปดาห์นี้ แต่ฉันขอท้าเจอนายใน WrestleMania เรมิซิโอบอกว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันบอกนายไปกี่ครั้งแล้ว แต่ฉันจะไม่สู้กับลูกของตัวเอง นายจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ฉันก็ยังรักนายอยู่ดี และเราจะไม่มีแมตช์ใน WrestleMania โดมินิกบอกว่านี่เหรอ Hall of Fame ของพวกนาย เขาเอาแต่เดินหนี อย่างเดียวที่เขาทำได้ก็คือหนี หนีจาก Raw จากครอบครัว จากลูกชายของตัวเอง ตัดภาพมาที่กลุ่มของทริสตาตัสนะครับ ทริสตาตัสบอกว่าถ้าพวกมันต้องการเล่นเกมล่าสังหารเนี่ยมันจะต้องทำให้จบเรื่อง เพราะถ้าไม่ มันจะทำให้ฉันโมโหเท่านั้นเอง คู่ ห้า นะครับเซธโรลลินเจอกับบารอนคอร์บิน เป็นแมตช์ฆ่าเวลาเป็นหลักทุกคน ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ใส่ใส่กัน สองสาม ท่าแล้วก็จบไป ตอนจบนะครับเซธโรลลินเนี่ย Curb Stomp ใส่บารอนคอร์บินกดนับ สาม เอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาที่ Alpha Academy นะครับเชดเกเบิลเนี่ยตามหาโอทิสที่หายตัวไป แล้วมาเจอว่าโอทิสเนี่ยกำลังถ่ายรูปอยู่กับ Maximum Male Model นะครับ ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันนิดหน่อยก่อนที่โอทิสเนี่ยจะเลือกไปถ่ายแบบกับ Maximum Male Model แทนที่จะออกไปปล้ำกับแชดเกเบิล คู่ หก นะครับเบียนกาเบลเจอเชลซีกรีน ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เชลซีกรีนมีช่วงปั้มปั้มเป๋อเป๋อในแมตช์เยอะพอสมควร การต่อสู้ช่วงที่จริงจังมันก็เลยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ การวางแมตช์เนี่ยตอนแรกมันดูเหมือนจะโอเคนะ แต่ว่าพอการเคลื่อนไหวของเชลซีกรีนมันดูแย่ มันก็เลยทำให้ความสนุกของแมตช์ลดลงครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดาย ตอนจบเบียนก้าแบลใส่ เค โอ ดี เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์นะครับคาเมล่าเนี่ยขึ้นมาลอบทำร้ายเบียนก้าก่อนที่อาสุกะจะออกมาช่วย คู่ เจ็ด นะครับ การปล้ำแบบ Street Fight โซโลซิโควาเจอกับเควินโอเว่น ตัวแมตช์ถือว่าโอเคนะทุกคนอาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่ามันก็มีช็อตให้ว้าวบ้างนิดหน่อย มีการทัวร์กันไปตรงนั้นตรงนี้ชดเชยการใช้อุปกรณ์ไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเคแหละ แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยโดยรวมมันอาจจะจืดๆไปสักนิดหน่อยนะครับ มันค่อนข้างที่จะขาดสีสันแล้วก็ความดุเดือดไปพอสมควร ถึงแม้มันจะมีช็อตให้ว้าวบ้างก็จริงนะครับ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยมันก็เป็นการลากกันไปลากกันมาซะมากกว่า ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดึงเวลาพอสมควร ตอนจบนะครับอูโซเนี่ยเข้ามาช่วยโซโลใส่ Samoan Spike กดนับ สาม เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกเอจท้าเจอฟินบาเลอร์ใน WrestleMania แบบ Hell in a Cell เหตุการณ์ที่สองนะครับบล็อกเลสเนอร์เปิดตัวออกมาจะอัดโอโมสแต่ว่าไม่สำเร็จ เหตุการณ์ที่สามนะครับ Damage Control เนี่ยเข้ามารุมกระทืบทริสตาตัส เหตุการณ์ที่สี่นะครับโอทิสเข้าร่วมกับ Maximum Male Model และเหตุการณ์ที่ห้านะครับบัตไลน์เข้ามากระทืบเควินโอเว่น สรุปแมตช์กันหน่อยนะครับ คู่แรกจอห์นนี่กากาโนเด็กสเตอร์ลูมิสเจอกับจัสเมนเดย์จัสเมนเดย์สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองโคดี้โรสเจอกับ แอล เอ Knight นะครับโคดี้โรสสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามอะไรอัสเจอกับบอสซันรีดบอสซันรีดสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่แองเจโลดอว์กินเจอกับออสตินเทอรี่นะครับออสตินเทอรี่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้าเซธโรลินเจอกับบอลอนคอบินนะครับเซธโรลินสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่หกเบียนก้าเบลเจอเชลซีกรีนนะครับเบียนก้าเบลสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่เจ็ดนะครับ Street Fight โซโลซิโควาเจอกับเควินโอเว่นโซโลซิโควาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์นะครับก็ต้องบอกว่ามันโอเคแหละนะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างให้ความรู้สึกแบบครึ่งครึ่งกลางๆไปสักหน่อย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้าใจได้ในเรื่องของการ save ตัวนะครับคือนักมวยปล้ำหลายคนเนี่ยต้อง save ตัวปล้ำง่ายๆเลยเน้นเนื้อเรื่องไปนะครับอย่างเซธโรลินโคดี้โรสที่บาดเจ็บไม่ได้ ก็เลยต้องปล้ำแบบคาบลูกคาบดอกออกมาอัดง่ายๆแป๊บเดียวจบนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าอย่างบอนสันรีดเนี่ยกับอาไลอัสไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาออกมากระทืบเฉยๆ โดยที่ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ต้อง save ตัว ไม่ได้มี moment ใน WrestleMania นึกออกไหม แล้วบอนสันรีดเองเนี่ยนอกจากตัวใหญ่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับคือถ้าตัดความตัวใหญ่ออกไปเนี่ยบอนสันรีดก็เป็นนักมวยปล้ำธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับผม ส่วนในด้านของ แอล เอ Knight นะฮะผมมองว่า แอล เอ Knight เนี่ยถูกปั้นมาเพื่อให้เป็นตัวดันคนอื่นนะเหมือนกับ Chad Gable คือปล้ำเก่งนะครับ skill ไมค์ดีรูปร่างดีเอามาดันคนอื่นไปก่อน จนกว่าจะถึงเวลาแล้วก็โอกาสที่จะมาถึงนะครับแต่ว่าผมได้ข่าวมาล่าสุดว่าหลังจาก WrestleMania สามสิบเก้า เนี่ย แอล เอ Knight ก็จะถูกผลักดันนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์ต่างๆของช่องเนี่ยค่อนข้างที่จะประทับใจในตัวของ แอล เอ Knight มากๆนะครับซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยที่ แอล เอ Knight เนี่ยจะได้รับโอกาสต่างๆมากขึ้น เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสามารถ connect กับคนดูได้อย่างรวดเร็วนะครับคนดูในสนามเนี่ยสามารถพูดคำที่เป็นเอกลักษณ์ของ แอล เอ Knight ได้อย่างรวดเร็ว สิ่งที่ขาดไปก็คือท่านำร่องที่ทำให้คนดูเชียร์ประมาณนั้นนะครับ ในด้านของเนื้อเรื่องนะฮะสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะ มีการลอบทำร้ายกันนิดหน่อยของ Damage Control กับ Trish Stratus นะครับซึ่งก็จะไปเอาคืนกันในสัปดาห์หน้าแหละนะฮะว่าง่ายๆมันก็คือการยืดเนื้อเรื่องออกไปนั่นแหละทุกคน Edge นะครับกับฟินบาเลอร์ Demon ใน Hell in a Cell เรามองว่า แมตช์นี้เนี่ยฟินบาเลอร์อาจจะชนะนะ เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับดีมอนหลังจากตกเชือกไปแล้วเนี่ยนี่ก็เพิ่งกลับมาเป็นครั้งแรก เรารู้สึกว่าการตกเชือกเนี่ยแม้มันจะดูตลกนะ แต่ว่าอย่างน้อยดีมอนก็ไม่ได้โดนกด มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาก็อาจจะพยายาม protect character นี้อยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าผมมองว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันคือการตัดสินของกลุ่มมากกว่า ถ้าแพ้กลุ่มก็อาจจะเสียจุดยืนไปพอสมควรนะครับ ยิ่งถ้าฟินแพ้แล้วก็เลียชนะเนี่ยมันจะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ แถมการเอาชนะเอดหรือว่าการเอาเอดมาชนะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ คนดูอาจจะเชียร์แหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สามารถต่อยอดอะไรได้นึกออกไหมถ้าเอดชนะแล้วแล้วยังไงต่อเอดก็จะลอยละล่องดึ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 งไปตีกับคนอื่นนะครับแล้วก็ Judgment Day ก็จะ ดีมอนก็จะไร้ค่าลงไป Judgment Day ก็จะไม่มีอะไร แล้วก็มีเรียริปลีย์เป็นแชมป์ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มเหมือนเดิมนะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเอชอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในการชนะนะครับไม่ได้ส่งเสริมใครอ่ะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยถ้า Judgment Day ชนะเนี่ยมันก็ยังคงอยู่อยู่ในกลุ่มที่สามารถต่อเนื้อเรื่องกับคนอื่นๆได้นะครับแต่ว่าในมุมนึงเราก็เห็น Judgment Day แพ้มาหลายครั้งอยู่เหมือนกันใช่ไหมในการต่อสู้แบบศึกใหญ่ เจ้าตัวก็ยังสามารถกลับมาที่แบบเอ้ยฉันยังไม่จบเรื่องตรงนั้นฉันยังไม่จบเรื่องตรงนี้หาเรื่องตีคนนั้นคนนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ในด้านของโอมอสนะครับนี่คือเอาจริงๆก็ข้ามๆไปก็ได้นะเราว่าบล็อกเลสเนอร์คงคงขึ้นปล้ำแป๊บๆแล้วก็เลิกอะนึกออกไหมเรารู้สึกว่าเผลอๆบล็อกอาจจะไม่ได้ใส่ เอฟ ไฟว์ ด้วยซ้ำผมคิดว่าเขาอาจจะใส่คิมุระเอาชนะไปอย่างง่ายๆนึกออกไหมอาจจะเป็นแบบเฮ้ยโอมอสแม่งใส่ two handle slam ยกบล็อกเลสเนอร์บล็อกเลสเนอร์พลิกลงมาใส่คิมุระป้าบชนะ tap out อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าถามผมถ้า เอฟ ไฟว์ ได้คนมันก็จะว้าวแต่ว่าด้วยความที่เป็นบล็อกเลสเนอร์นึกออกไหมเจ้าตัวอาจจะแบบก็ก็ไม่ต้องแบกก็ได้กูคิมุระชนะเอาสมเหตุสมผลแล้วก็ง่ายกว่าอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเอะใจขึ้นมาได้นะครับในตอนที่ดูสัปดาห์นี้ก็คือ ลีก tag team ตอนนี้ของ Raw มันไม่ขยับเลยนี่หว่า นะครับไม่ใช่แค่ของ Raw นะจริงๆของ SmackDown ด้วยของ SmackDown เนี่ยก็จะมีเอ่อบรอนสโตแมนริโคเช่ใช่ไหมเอ่อ Viking Raider วนๆอยู่ สองสาม ทีมนะครับตอนนี้เนี่ย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มี tag team มากพอสมควรนะแต่เรารู้สึกว่าลีก tag team มันไม่มีลงมาใน WrestleMania เลยสักทีมเดียวอ่ะมีทีมทีมหนึ่งแน่ๆก็คือ Uso นะครับแต่ว่าเรามองว่ามันค่อนข้างน่าเสียดาย นะฮะคือเควินโอเว่นกับเซมิเซนอ่ะ มันมันมีข่าวว่าจะได้ไปชิงแชมป์ tag team ใช่ไหมก็อาจจะเป็นคู่ tag team คู่เดียวใน WrestleMania แต่เราก็รู้สึกว่ามันก็น่าเสียดายอยู่ดีอ่ะนึกออกไหมตอนนี้มันมี tag team ดีๆตั้งหลายทีมเอา Street Profit ไปเจอกับ Legado del Fantasma ก็ผมว่าแม่งก็น่าจะสนุกดีนึกออกไหมตอนนี้ถึงแม้จะไม่มี Alpha Academy มาเป็น tag team อะแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีทีมอื่นๆที่แบบที่แบบมาสู้กันได้อะคือถ้านึกอะไรไม่ออก <laughs> เอาเป็น tag team สามเศร้าสี่เศร้าอ่ะโยนโยนเข้าไปถ้วยรางวัลอะไรก็ได้จัดไปอ่ะนะครับเรารู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย wwe มันมันมีลีกแท็กทีมที่ค่อนข้างที่จะโอเค คือแบบปล้ำกันทุกสัปดาห์ มีนู่นมีนี่มีนั่น ใช่ไหมสนุกสนานปล้ำกันแทบตาย สุดท้ายพอศึกใหญ่ไม่มีที่ลง มันก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ โดยส่วนตัวถ้าถ้าพูดโดยส่วนตัวเลยเนี่ย ผมก็จะเสียดาย Street Profits นะครับที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ปล้ำเยอะพอสมควร แล้วก็เสียดายเลกาโดเดลเฟทัสมาที่ยังไม่ได้มีพื้นที่ฉายแสงของเขาอย่างจริง ๆ จังๆ นะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Raw ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ